สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้ก็จัดเครดิตกันเข้ามาที่ 4,000 บาทนะคะ ทุกคนนะมาเยอะอยู่เหมือนกันวันนี้นะขอเล่น bet 70 บาทแล้วกันนะ bet ที่ว่าแบบเรายังไม่เคยเล่นยังไม่เคยได้อันนี้กันนะลองนะขอลองแล้วกันนะวันนี้นะ ยังไงโอ้โหเป็นไง ความอยากลอง มาก่อนกันมาก่อน อุ้ยทุกคนอุ้ย ไม่มาไม่เป็นไร ยังถือว่าไหลดีอยู่นะทุกคน ยังได้อยู่ เพราะว่าเราพกกันมา 4,000 ขึ้นมา 500 กว่าบาท เมื่อกี้ 700 สินะ ยังไง โอ้โห ไปต่อยาวๆนะทุกคนถ้ามันไม่โอเค คงได้เล่น bet 100เหมือนเดิมนะ <laughs> โอ้โหค้างอยู่ข้างบนหนู รอดไหมเนี่ยโอ้โห หน่วงจังเลย ทุกคน รอดไหมอะ ปึ๊บ ได้ไหมไหลไหมต่อไหมโอ้โหไม่ต่อนะทุกคนโอ้ อันตรายอยู่นะแบบนี้นะหน่วงไม่พอ แถมนะเกมไม่ดีอีกโอ้ยยังไง มาก่อน โอ้โห แย่อยู่แบบนี้ แล้วก็ไม่ไหลด้วย ปึ๊บ โอ้ โอ้โห เอาละทุกคน มันเล่นเราแล้ว ยังไง อึ๊บ อึ๊บ ยังไงยังไงโอ้โห มันต้องแบบนี้สิโอ้ทุกคนโอเคถอน หน่วงด้วยหน้าเกมไม่ดีด้วยไม่อยู่แล้ว ไปค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสวัสดีค่ะ